โอ้นึกว่าเล่น ยังกันทางพุ่นเนาะเนี่ยเนาะเป็นจุ่มจุ่มดี
ถอย
เอ
ถอย
อ เช่นเย็บละถอยในเมืองไทยเลยเมืองไทยเจ้าภาพเขามาในเจ้าภาพเร็ว โอ้ย งามเนาะ เนี่ยงามบ่เมืองไทย เอาลุยบัดนี้พี่น้องลุยบัดนี้เอาแล้วบัดนี้ลุยแล้วบัดนี้ คือบ่ยับออกสองอัน ไป ล่วงบ่คิม
เอาไม่ถึงเลย
ไปมั้ง
เอาแบ่งเนื้อสุกให้หน่อยครับ
เออน้ำราดไหมเจ๊ก มึงสิแม่เฮ็ดมึงสิแม่ เออ
หลังจากทำงานทันทีอีกนะห้องจะได้กิน
นะบ่แพ้ก็กินได้ดอก เสร็จเรียบร้อยครับมื้อนี้ก็ เรียบร้อยหมดเสียงครับขอบคุณเมืองไทยเมืองไทย เมืองไทย
ครับผม
อันนี้เอียงนี่
ลิ้นว่า
ลิ้นเงาอ่ะ ฮะ โอ้เล่นลิ้นคือเงียบ โอ้ งามเนาะ เนี่ยงามบ่เมืองไทย
งามครับ
พูดน่ะเอ้ย
มันกรอบอยู่นี่
ครับ เมืองไทยตัวเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องจะเป็นตัวดีครับตัวก็ได้โบนัสดีนะน้องหล่ะ
ครับผม
บ่คือ ผู้นั้นผู้นี้บ่เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องตัวดี อย่ามิ่นมันคัก โบนัส3เที่ยบ่เคยเลี้ยงคน ตัวดีอะ
ใหญ่เลยใหญ่เลย
เบี้ย
ตักเจ๋วเลยครับ
ใช่นะครับโอ้ย ของไส้ข่อยจะเป็นดีตัวดีครับคนทุกคนเลยไอ้ฮักตัว พี่รักเองนะ พี่น้องที่มันผมหักเมืองไทยครับที่มันผมปกป้องน้องผมหัก ปวด น้องผม
อยากใส่นี่นะ
ได้เลย
ได้เลยวะ
ใส่ได้ใส่ได้ตัวเดียวไปครับเอ้ย เมืองไทยในบันมาซื้อของมันเมื่อยบ่ เป็นบางไงมาผู้เดียว มาต้องมาซื้อผักอย่างนี้ในบันนี้ ซื้อผักซื้อนั่นซื้อนี่
ลองเฮ็ดผู้เดียว
ผู้เดียวมั้ยย่ำไปเลี้ยงพี่น้อง
เฮ็ดแล้วล่ะผู้เดียว
ล้างถ้วยอีกแล้วว่าล้างถ้วยเองเหรอ เมืองไทยล้างผักแน่นอนละ
ไก่ลอง
ผู้ใดซื้อเงินก็ซื้อให้ล้างผักครอบว่าอยู่บ้านเพิ่นล้างประจำได้เห็นบ่ เฮ็ดสู่พี่สู่น้องนี่กลัวเอาเนื้อออกมาทีละอย่างนี่กลัว เมืองไทยล้างผักโอ้นี่แหละครับล้างผักอยู่เฮียนก็ล้างกันบ่เฮียขายผักกันบ่ครับ นี่คนล้างผักสะอาดได้บัด
อะไรบอกนะ
โอ้ย เมืองไทยไม่หนังนี่แม่อาจารย์ วิโชควิชาเมืองไทย โชควิชาก็มาแม่ อุ้ยอารมณ์ก่อนลงก่อนมาเทเลยมาเทลงนี่ มาแล้วครับเสร็จแล้วครับมา
เลี้ยง10 โลครับผม
อะไรนะครับ
โชควิชาเลี้ยง10 โลครับ
โอ้ยสูบไปซ่าเลี้ยง10 โลพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย
ขโมยซีนเมืองไทยแล้ว
ครับโชควิชา10 โลครับผมของจริง
เมืองไทยเขาคือเอิ้นว่าเนื้อเขา
เอาขโมยซีดเหรอพี่ หมดเลย
เมืองไทยอันนี้ซื้อกี่บาท เมืองไทย
บ่เกินบ่ถึง 2,000 หรอก
อันนี้กี่บาททั้งหมดอ่ะ
2,000 นิดๆ
เดี๋ยวพี่โอนเงินให้แล้วนี่พี่นี่
ไม่วันหลังโตโอ้ยเบื่อเด้ โอนมาเลยโอนมาเลยเมืองไทยเป็นไงล่ะวะเนี่ย เอ้ย
พี่ซื้อ
มีแต่คำเบ้า
ต่อ 2,000โอเคนะ
บอกเมื่อวันหลังพรุ่งนี้ค่อยต้มปลา
โอเค
วันหลังเราวันหลัง
เดี๋ยวไปพรุ่งนี้กัน
ว่ามาของขึ้นอย่างน้อวะเนี่ยมันโซ่หน้ากล้องมันจะเป็นจังซี่บางเนียว โอ้พิซซ่า ถ้าผมได้โบนัสฟัง <coughs> ถ้าผมได้โบนัส ผมจะเลี้ยงเนื้อ10 กิโลบันหมูเนี่ยพอ2 โลได้ไหมยังไม่ได้ขอเงินเมียมาเลยเอ้ย
งั้นพรุ่งนี้ต้มปลา
เอามาหยิบโพด
เปิดแก๊ส
เปิดแก๊สเลยหนูไป โอ้ยผู้ล่างผักแม่งล่างสาดที่ลีเนาะ
อันนี้
ปวด แน่นอนแน่นอน
ไม่ชุบวิชาน่ะ
จุดเจ็ดเอ้า ยังมีส่วนร่วมน้ำเขาอยู่บ่นี่ก็ได้โอ้ยเนาะ ยังอยากมามีส่วนร่วมอยู่
อย่างน้อยให้ผมได้แต่แค่ก็ยังดี
เมื่อ ฟังเนี่ยเมืองไทยไปก่อนผมใครเมืองไทยเลี้ยง 2,000 ผมเลี้ยง 3,000 เลยยังสิโมทับอยู่ได้เดี๋ยวนี้โอ้ยเนาะ เพชรทองหล่อไม่ธรรมดาดีหว่าที่ต่อยช่อง7ชิงแชมป์มานะ
ใช่ใช่
ที่ไอชนะ
แพ้
เอ้า บอกให้เดินไม่เดินใช่ไหม
ที่พี่เสียงแห้งอ่ะ
เอาเพชรทองหล่อก็มาซอยครับโอ้ซอยดีเว้ย โอ้มันต้องบางๆสินะแม่นี่โอ้ยบางนี่โกบางเนี่ย โอ้ยเนาะ นี่น้องซี น้ำซุปเนี่ย ชอบเขาชอบกินชูรส